สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอ้นะคะ กับช่อง Home Sukkapan Channel นะคะ ในช่วง Home View ค่ะ และตอนนี้นะคะแอ้ก็อยู่ที่โครงการหมู่บ้านดอนแก้ววิลเลจ15 ค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะ เป็นโครงการที่ราคาน่ารักมาก ๆ เลยค่ะคุณผู้ชม และสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ ที่เป็นบ้านหลังแรกหรือว่าเป็นกลุ่มข้าราชการนะคะ คลิปนี้ดูให้จบกันนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โครงการหมู่บ้านกันแล้วนะคะ ถ้าเรามาเยี่ยมชมถึงสถานที่แล้ว แล้วเราไม่มาเดินชมบรรยากาศก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูบ้านตัวอย่างบ้านดอนแก้ว A กันค่ะ แบบบ้านดอนแก้ว A 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ฟังก์ชันในบ้านครบครันมากเลยค่ะ เข้ามาถึงก็เจอ Living Room เป็นพื้นที่ Connecting Space เชื่อมกับพื้นที่ทานข้าวเลยนะคะ ด้านนอกมีห้องน้ำหนึ่งห้องติดกับห้องครัวอีกด้านหนึ่ง ซึ่งมี2ห้องนอน โดยที่ห้องนอนใหญ่ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ น่าอยู่มากๆเลยนะคะ บ้านดอนแก้ววิลเลจอบอุ่นแสนสบาย ด้วยเงื่อนไขที่ลงตัว บ้านสวยคุณภาพดี ทำเลคุ้มค่าคุ้มราคาใกล้เมืองเชียงใหม่ค่ะ ดูบ้านตัวอย่างกันแล้วนะคะจำได้ไหมคะที่แอพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารไม้เฮือน 60 ค่ะ เดี๋ยวเบรกหน้าเราไปรู้จักกับพี่อ้อยกันค่ะ และตอนนี้นะคะแออยู่กับพี่อ้อยนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการดอนแก้ววิลเลจ15 ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่อ้อยค่ะ วันนี้ที่แอดมาเนี่ยนะคะอยากจะรู้ว่าที่มาของโครงการนะคะ เริ่มต้นอย่างไรบ้างคะ
โครงการดอนแก้ววิลเลจ15 เป็นโครงการที่ 15 แล้วนะคะคุณแอ้
ค่ะ
คือเริ่มต้นจากที่ในความรู้สึกของเจ้าของโครงการอยากให้ลูกค้าข้าราชการรายได้ไม่เยอะอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนน่ะมีบ้านเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีโครงการราคาไม่แพงสำหรับลูกค้าที่เริ่มต้นครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วแนวคิดในการออกแบบโครงการล่ะคะพี่อ้อย
แนวคิดในการออกแบบโครงการของพี่เนี่ยคือก็จะเน้นพื้นที่ใช้สอยเป็นหลัก
ค่ะ
อย่างลูกค้าเริ่มต้นโครงการอย่างเงี้ยค่ะก็จะมี3นอน2น้ำมีครัวมีซักล้างโดยที่ไม่ต้องต่อเติมบ้านละ ก็คือไม่ต้องควักเงินเพิ่มเติมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็คือทางโครงการจัดการให้เสร็จสรรพหมดเลยนะคะ
แม่นแล้วเจ้า
อยากให้พูดถึงจุดเด่นของโครงการค่ะพี่อ้อย
จุดเด่นของโครงการของพี่อ้อยเนี่ยค่ะจะเน้นลูกค้าข้าราชการกู้ได้100
ค่ะ
ถึง 110%
อืม
แล้วก็ราคาจับต้องได้ก็คือประมาณไม่ถึง2ล้าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่เกิน 3.9 ล้านทำเลจะอยู่ใกล้สถานที่ศูนย์ราชการ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าของที่นี่ก็จะเป็น ลูกค้าข้าราชการเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
ค่ะแล้วฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นจุดเด่นของโครงการที่พี่อ้อยวางไว้เป็นยังไงบ้างคะ
บ้านของพี่แต่ละแบบเนาะจะมีทั้งหมดอยู่4แบบ ก็จะเน้นสำหรับลูกค้าที่เริ่มต้นครอบครัว ปานกลางแล้วก็ครอบครัวใหญ่จะเน้นพื้นที่ใช้สอยที่คุ้มค่าก็จะมีพื้นที่โดยที่บนที่ดิน50ตารางวาคุ้มค่ากับครอบครัวที่ตัดสินใจซื้อบ้านที่นี่ค่ะโครงการของเราเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะจะ
ค่ะ
pre-approve ลูกค้าเบื้องต้นก่อน ลูกค้าเคลียร์แบบ ให้ลูกค้าได้แบบบ้านตามที่ลูกค้าต้องการตามวงเงินที่ลูกค้า
อืม
pre-approve ได้เบื้องต้นค่ะแบบบ้านก็จะถูกใจลูกค้า
หมายความว่าถ้าเกิดใครเข้ามาในโครงการของบ้านพี่อ้อยเนี่ยสามารถปรับแต่งข้างในได้เลยว่าอยากได้บ้านข้างในเป็นขนาดไหนอะไรยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เปิดมาทั้งหมดถึง15เฟสแล้วนะคะคุณผู้ชมอยากจะทราบว่าแล้วเฟสอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ เฟสอื่นๆทั้งหมดเนี่ยก็คือจริงๆแล้วนะโครงการของเราเนี่ยทำเลที่ตั้งจุดเด่นที่สุดก็คือจะอยู่ที่ ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการ
ค่ะ
ของจังหวัดเชียงใหม่เนาะก็คือถ้าในลักษณะ ตอนนี้ค่ะที่เรากำลังจะเปิดโครงการก็คือโครงการดอนแก้ววิลเลจโครงการ17 อันนี้ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มข้าราชการโดยตรงเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่นี่เป็นโครงการที่15ก็จะเป็นลูกค้าทั่วไป
แล้วในแต่ละโครงการนะคะพี่อ้อยมีพื้นที่ส่วนกลางให้กับลูกบ้านอย่างไรบ้างคะ
โครงการของเราอะค่ะจะเป็นโครงการขนาดเล็กไม่เกิน100ยูนิต
ค่ะ
ตามพรบจัดสรรก็จะมีพื้นที่สีเขียวพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีสนามหญ้าเมื่อเราขายเสร็จก็จะตั้งนิติบุคคล
ค่ะ
เพื่อที่ไว้สำหรับปรึกษาหารือแล้วก็ประชุมกันในลักษณะของลูกบ้านเนาะเราก็จะมียามก็จะมี24ชั่วโมง
ค่ะ
กลางวันและกลางคืนส่วนค่าส่วนกลางในแต่ละโครงการก็ไม่เกิน500บาทค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะซึ่งราคาไม่แพงเลยนะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากๆอีกโครงการหนึ่งเลยนะคะวันนี้ก็ขอฝากโครงการดอนแก้ววิลเลจ15ไว้ด้วยค่ะแต่ก่อนจะจากกันนะคะขอให้พี่อ้อยค่ะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ค่ะส่วนลูกค้าที่กำลังจะมองหาบ้านที่อยู่อาศัยนะคะลองแวะมาชมโครงการ15ที่นี่นะคะอยู่ที่ตำบลแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่และกำลังเปิดจองโครงการ17นะคะหลังอุโมงค์ดอนแก้วอยู่ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กู้วงเงินได้ถึง 110% พร้อมค่าเฟอร์นิเจอร์นะคะ 10% ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะไอ้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านค่ะ
ยินดีเจ้า
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม กับวันนี้ที่แอพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการหมู่บ้าน ดอนแก้ววิลเลจ15 ราคาน่ารักมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีเงื่อนไขอีกมากมายที่ดีๆสำหรับใครที่เป็นข้าราชการนะคะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ แอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Home Sukkapan Channel ในช่วง Home View ด้วยนะคะ และเดี๋ยวคลิปถัดๆไปแอร์จะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ